ตูม
อุ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยดูดึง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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับมาลุ้นปลากับเขยอุบลพี่น้องคนไกลบ้าน น้ำมันมากล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน
มาแล้ว
ปลากับมาน้ำเขา อันนี้แปดศอกสองเส้นเครื่องเอ็นยี่สิบครับผม วันที่ห้าเหลือ
อุ้ยไปแล้ว
เหลือไม่ย่อบ่
เหลือสองเออปลาขยง
ไปแง่ครับมั้ง
ปลาขยงตัวงามอยู่ ใหญ่กว่าปลาสอยเอาลวง
ตัวมันหน่อยครับมันทะลุไป ปลาสองเส้นอันนี้ใส่สองเส้นเครื่อง
มาแล้วมาแล้วอู้ยไปซ้ำ ยังโดดไปอีกอะ
เป็นหัวแข็งพี่น้องใส่หัวแข็ง
อีกตัวนึง ตัวโตนำมูไปเลย เอาล่วง
ไปไปไงไป โดดบ่ ยิงแล้ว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 
โอ้ปลาขยงมาแล้ว
ก็เป็นปลากระแยงเนี่ย ผมลงอยู่
ไปขยงข้างลาย
กระแยงข้างไล่ โดดบ่โดดโอ้ยหนามันแห้งครับ มันก็บ่มีหรอกปลา
โอ้ <laughs> ไม่มีจังใดนอนอยู่ ปลาคุยลามนอนมาเลย
เดี๋ยวบ่มีปลา เอ้าโดดอีกแล้ว
มาเขาย่อ
ต้นขาย่อแล้วกระโดดไป
ฮึม
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้ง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 แล้วทิ้งแล้ว
ฮึม โอ้โห
โอ้ยแข็งล้วนๆ ส้นขาย่อส้นอย่างมันกระโดดไปนะ
อืม
โอ้ยกว่าสิงัดได้ โดดแล้ว
โอ้โดดแล้ว
โดดแล้ว โอ้เดียว
เหลือสองตัว
จักโตพี่น้องรอบนี้ จักโต
หนึ่งไปแล้วหนึ่ง
มีอยู่โอ้โห
โอ้สาม
สาม
นั่นลวงไปตัวหนึ่ง นั่นหัวเสียบ ติดทั้งนอก
สิพ้นน้ำ ปลายังแล่นออกไป
ยุงดุกดุกนี่ นั่นน่ะ ปลาคุยลามล้วนๆ
วิล่า แกงปลาคุยล่า
โอ้โห มาแล้วหนึ่งแล้ว โอ้โหปลาขยง
โอ้ปลาหมู
เฮ้ยปลาหมูตัวเบ้อเร่อเลย ทั้งปลาหมูปลาขยง
เออ โอ้ปลาหมูใหญ่ฮะ
แต่มันไม่ค่อยมีมาติดว่ะ
เออ โดยพอครับมันแล้วมือก็ได้โตสองตัวปลาหมูมันบ่แม่นหม่องมันครับหม่องนี้
อืม ปลาหมูต้องอีกที่หนึ่ง
หม่องปลาหมูซุ่มๆเพื่อหม่องน้ำท่วมพี่น้อง ย่างซ้ายนะครับ
อย่างซ้าย
น้ำท่วมมันก็ไปบ่ได้ครับตอนนี้
เข้าบ่ได้
เขาบ่ได้ญาติบ่กล้าไปพี่น้อง
ไปบ่ได้เดี๋ยวไปเป็นผู้ประสบภัย อูเบ้อเร่อเลยอะ
ไป
ปลาหมูสีฟ้าป่ะน่ะ
ไปไปพี่น้อง ลุกละจักโต
นี่หลายตัวอยู่
โต
อันน่ะปลาขยงมาอีกแล้วสองตัวเลยปลาขยงปื้ย
จักโต
ตัวปลาขยง สะออนปลาขยง หยิบมาเลย
ไอ้เหี้ยขาหกตัวพ่อแกงอยู่เนี่ย เดี๋ยวมือให้กันฮะ เกี่ยวใช้ระบาด
รู้แล้ว
ไม่บ่ปากกันแยง มาบ่มาโอ้ยไปซ้ำออกไปซ้ำ
ดุยไปแล้ว โอ้หัวแข็งล้วนๆ
เป็นหัวแข็งเนี่ย
อืม
ติงปะ ติงปะ
ดึงแล้วดึงแล้วโอ้ยไปซ้ำ
ติงแล้วถึงแล้ว โดดไปอีก เห็นตอนแดดๆพี่น้องหัวแข็ง
อืม เอ้ามีปลาเสย
มันเงียบเลยมันมันตีกว่าเนี่ย
ยอไม่ยุบไม่ยับเลย
ตึกแล้ว ตึกแล้ว ตึกแล้ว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 
ปลาขยงไงเด็กตึกตึกเลย มันกระโดดออกได้อยู่
รู้
อืมโอ้โห
เอากรอบกับไข่พี่น้องปลากันเนี้ย
อืมตัวโตด้วย
ตัวโต
พันเลยทีนี้
ปลากันเนี้ยมันต้องเอ็นยี่ห้าครับ มันก็เนื้อพี่น้อง
อืมนัก
นักเนื้อ ยกตามช่องแบบนี้ เอ็นยี่สิบดีกว่า หลุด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 แล้ว
ดึงแล้ว
ปลาอีหยัง ปลาอีหยัง ปลาอีหยัง
โอ้โหไปมังอุ้ยพ่ออุ้ยอุ้ยปลาขยงอย่าบอกอยู่ ไม่ทัน
ลืมเบิ่งปลากระแยงข้างใต้
เออ
เห็นปลากระมังกัน
นี่นี่ ตัวอ้วนปุกลุกเลย
เห็นปลากระมังอะไร
ปลาขยงติดดู
เก็บที่กัน
<laughs> กำลังจะอาปากบอกอยู่ลวงเลย
โอ้ น้ำแห้งเถอะ ปลาแยงมาบ่
ดึงดึงดึง
ตูม
อุ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยดูดึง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 
หยุดบ่บ่า มีแห้งสิบ่พี่น้อง ปัดอีหลี โอ้ ไหลปลามาเขาย่อเด้อ
ปลาขยง อุ้ยไปเลย
ไปละ
ปลาขยงมาแก้วเห็นไหม เอา ลวงหมด ดีปะเฮ้ตักบ่ติดดัก
เดี๋ยว
มันติดขีบไอ้นี่มันเงี่ยงมัน
มาบอกขยง ปลากระแยงปลากระแยงโอ้ย
อุ้ยมาแล้วหนึ่งอุ้ย
ตัวใหญ่นะ เสียดายไหม
อืม หลุดออกไป ดึกแล้วดึกแล้ว
ไปแล้วบ่ทันครับ มือไปก่อน
อืม ดึกแล้ว อุ้ย
มาแล้วตัวนี้
ปลาอะไร ขยง
เออไปอย่างเงี้ย
เอ้า ปลาอะไรร่วงอ่ะ
ใส่ไปแปดหน่อย
ตัวแล้วติดเลย
ตกไปก็ได้
ตึกแล้วตึกแล้ว
นักอะไรบุญ
นักไอ้คีแล้วนะ
นักผักต้ม ต้นไม้กระโดดไป
เอาตัวที่เหลือ
ตีมาพี่น้อง ตีมาตี
ดึกแล้วดึกแล้ว
ยุบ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 
โอ้โห ปลาขยงมาอีก
เออ ไปเรื่อยครับไปอย่างเงี้ย แนวแซ่บ เอาไปขายกับพ่อกัน ตัวมันตัวใหญ่พี่หน่อย สะออนอยู่ครับตัวขนาดนี้ จริงยุบเลย
ดึกแล้วยุย
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้ยวันนี้ก็แย่งพี่น้องรอบนี้
หัวแข็งล้วนๆ
พอน้ำเขาเลยกันเงี้ย
ไม่ลูกควางลูกคางเลย
ตึกบ่ตึกบ่
มาแล้ว โอ้โห
อันนี้กลย่ออย่างเดียวนะ
ปลาขยงไม่มีเลย ตึก
หนึ่งโตหนึ่งโต เงียบนะ บ่เงียบบ่เงียบบ่เงียบ
อยู่ตรงก้น อือหือ
บัวจะยุบ
อุ้ยไปเลย
ข้าจะเบิ่งป่าใหญ่บัวเหมือนกัน
<laughs> ตัวใหญ่ไปเจ้า <laughs>
บอกมาจากว่างมันอยู่หนองกับป่าใหญ่
ปลาใหญ่มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละไม่มาหรอก
ตัวดีบ่ตัวใหญ่ ตัวดีบ่
ตึก
อืม โอ้หัวเสียบแบบใสอยู่
ปลาขยงมีมาด้วย
อีกบ่
ตึกแล้ว
บ่โดดได้เสียเลย
ถึง โอ้โหย ตัวเบลิ่มเลยปลาคุยลาม
โหดปากกุล่าพี่น้อง ปูปากกุล่า
ปลาคุยลามนี่นะอันนี้
เป็นไงนี่ฮะ
ดุยไปเลย โอ้โห
โอ้ยยังสอง
อืม
ไปตัวหนึ่ง
กองอยู่ทั้งก้นเลย
โอ้ ติดปลาติดไม้
ติดปลาปลา
ปลาหรือไม่ ติดเรื่อยๆพี่น้อง เบิดแห้งนะครับผม ถึงบรรยากาศมันก็สีฝนติดตกพี่น้องเดี๋ยวกลับแล้วครับผม ที่ได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ใจหายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับโชคดีทุกคนครับผม